จากกรณีที่นางสมหมายศรีทาอายุ สี่สิบเก้า ปีลูกสาวของนายบุญจันทร์หรือลุงบุญคำพุ่มอายุ เจ็ดสิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ หกสิบห้าทับสอง หมู่ สอง บ้านคลองน้ำคันตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์หายตัวในป่าเขาย่าหมู่ที่สองบ้านคลองน้ำคันตำบลซับเปิบเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกาจึงได้แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรวังโป่งนายกอบตซับเปิบกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองทหารออกปูพรมค้นหาและเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง เก้า หมู่บ้านของตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งฝ่ายปกครองญาติญาติทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สามสิบ ค่ายพ่อขุนผาเมืองหลวงพ่อโอมหรือหลวงพ่อจอมสุทัศโนอายุ หกสิบ ปีพระลูกวัดบ้านคลองน้ำคันหมู่ที่สองนายสุรศักดิ์เหมือนศรีนายกอบตซับเปิบเจ้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนนายพรานนำสุนัขล่าสัตว์กว่า สิบ ตัวและเจ้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูวังโป่งอีกกว่า หนึ่งร้อย คนขึ้นเขาย่าแกะรอยตามหานายบุญจันทร์คำพุ่มหรือพรานบุญอดีตนายพรานล่าสัตว์ตามเทือกเขาปู่เทือกเขาย่ามานานกว่า สามสิบ ปีชนิดปูพรมในพื้นที่อย่างละเอียดจนเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันนายนิยมคำพุ่มอายุ หกสิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ เก้า บ้านคลองน้ำคันเหนือซึ่งเป็นน้องชายของพรานบุญหรือนายบุญจันทร์คำพุ่มซึ่งออกตามค้นหาด้วยได้พบนายบุญจันทร์นอนตะแคงขวาศีรษะหันไปทางทิศเหนืออยู่ข้างกอต้นหวายป่าในเขตป่าปางมะนาวใกล้กับผานกนางแอ่นหรือภูเขาหญ้าโดยตามลำตัวและแขนมีรอยหนามเกี่ยวเต็มไปหมดมีอาการเมื่อยล้ารอบตัวมีเศษใบไม้กิ่งไม้อ่อนยอดใบไม้ตกอยู่รอบตัวเป็นจำนวนมากจึงได้เรียกเจ้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนผู้ใหญ่บ้านและญาติญาติมาช่วยกันหามลงจากเขาก่อนที่นายสุรศักดิ์เหมือนศรีนายกอบตซับเปิบจะจัดเจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซับเปิบดูแลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลวังโป่งเพื่อตรวจรักษาร่างกายต่อไปขณะที่ลูกหลานดีใจเตรียมฉลองแก้บนเป็นการใหญ่